สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ทุกท่าน คงจะสงสัยนะคะว่า ทำไมมีหมาน้อยสองตัวนะคะ คือ จริงๆแล้ว เขามาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วล่ะค่ะ พอนุกตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าตีห้า นุกก็มามองว่าหนูดีเนี่ยเขานอนอยู่ตรงนี้อยู่ไหม มองจากข้างในบ้านมาก็เห็น เห็นว่ามันมีหมาอยู่สองตัวนะคะ คือ อึ้งเลยนะคะ อึ้งเลยแบบ <laughs> แบบไม่รู้จะพูด คำไหนดี น้องตัวนี้ค่ะ มานอนอยู่กับน้องหนูดีเฉยเลยนะคะ นี่หนูดี มันก็มีข้อมูลอยู่ว่ามีคนเอาหมา คอกเดียวกันเนี่ย มาปล่อยทิ้งไว้ข้างวัด ซึ่งวัดมันก็อยู่หลังบ้านนุกนี่เองนะ แล้ว เขาโดนหมาใหญ่ไล่ไล่มา หนูดีเนี่ย วิ่งมา แล้วลอดเข้าประตูรั้วบ้านนุกเลย หนูดีอ่ะแล้วเขาก็อยู่ก่อนน้องตัวนี้ น้องตัวเนี้ยค่ะ คือเขาเป็นคอกเดียวกันอ่ะมีคนเห็นว่ามีคน มีคนเห็นว่าหมาโดนเอามาปล่อย โดนเอามาปล่อยทิ้ง นุกก็ได้ยินอยู่ว่าเห็นอยู่ประมาณ สองสาม ตัว แต่ไม่แน่ใจนะอาจจะมีสองตัวก็ได้ ก็เป็นตัวเมียอีกนะคะ นี่ หนูดีนี่เขา เขาชินแล้วนะคะวันนี้นุกไปทำงานทั้งวัน เขาก็เฉย เขาก็ไม่ได้ไปไหนเลย เขานั่งรอนุกอยู่ตรงประตูรั้ว นุกกลับมาประมาณห้าโมงเย็น เขาก็นั่งรออยู่กับเจ้าตัวเนี้ยเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยพี่น้องกันน่ะคอกเดียวกันแน่เลย นุกก็ ทุกนุกรู้นะคะว่าทุกท่านรู้ว่านุกเหนื่อยแค่ไหนแค่เลี้ยงแมว สี่สิบกว่าตัวนี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ แต่ จะให้นุกทำยังไงคะช่วยบอกที ช่วยบอกทีว่าจะนุกทำยังไง มันไม่ง่ายนะคะเลี้ยงหมามันไม่ใช่ว่าเลี้ยงอย่างเดียว ไหนเขาจะอาจจะดุไหนเขาอาจจะไปไล่รถไล่คนไหนเขาอาจจะ โอ้หลายอย่างหลายประเด็นนะคะ แต่จะให้เขานุกเอาเขาไปทิ้ง นุกก็ไม่รู้จะ มันจะทำได้ยังไงจะเอาไปทิ้งที่ไหนอีก น้องสองตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องได้วัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะเนี่ย บัวขาวเนี่ยก็จบไปแล้วกว่าจะเลี้ยงมา รู้ความเท่านี้นะ เรายังมีหมาเด็กมาอีก โอ้ยดู จะให้ทำยังไงเนาะชีวิตนี้ ทำไม ไม่น่าละคืนนั้นฝัน ก่อนที่น้องจะมาอยู่เลยคืนนั้นฝันเลย อันนี้ตัวนี้มาใหม่อ่ะสีตานะคะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทางหนึ่ง น้องเป็นตัวเมียนะคะ มีคิ้ว ไหนดูสิ มีคิ้ว สีตา มีคิ้ว โอ้ย คอกเดียวกัน คอกเดียวกันแน่นอน เอามาถูกเอามาทิ้งพร้อมกัน เพราะว่า ก็เขาวิ่ง เอ่อ เห็นคนบอกว่าเอา มีคนเอาหมามาทิ้งอยู่ข้างวัด นี่ เจ้าหนูดี หนูดี โอ้ย ตัวนี้ชื่ออะไร หนูดา หนูดีกับหนูดา ตายแล้ว มาแพ็คคู่เลยอะตามกันมา คือ คืนแรกที่หนูดีมาอยู่ที่นี่อะค่ะ นุกก็ได้ยินเสียงหมาร้องอยู่ ก็คิดว่าเป็นเขาเนี่ยแหละ เนี่ย เนี่ย เป็นเขาเนี่ยแหละ หมาเด็กร้องคล้ายๆกับว่า เขาจากบ้านมาเนาะ เขาไม่รู้จะอยู่ที่ไหนแล้วอากาศมันเย็น เขาไม่มีที่นอน แต่หนูดีเขาปรับตัวได้แล้ว เขาก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ นี่พ่อนุกยังไม่รู้นะคะ นี่ถ้าพ่อมาเห็นไม่รู้พ่อจะว่ายังไงนะ ไม่รู้พ่อจะว่ายังไง พ่อนะไม่ได้รังเกียจสัตว์ดอก แต่พ่อสงสารลูกค่ะ แค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วอะไรเงี้ย แต่จะให้พ่อไปเลี้ยงพ่อก็ไม่มีเวลานะคะ แล้วก็หมาที่พ่อเลี้ยงอยู่ก็ดุ ดุค่ะ ดุไม่เอาใคร โอ้ย อันนี้นุกมาแจ้งเพื่อทราบนะคะว่า เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว มันมาแพ็คคู่นะคะ เจ้าสี่ขาเนี่ย มาแพ็คคู่ เอ้ย ทำไมรางวัลที่หนึ่งมันไม่มาแพ็คคู่บ้างอะ ฮะ จะได้มีเงินเลี้ยงลูกเนี่ยฮะ ดูหน้าเขาอะค่ะ มาดูหน้าเขา สีตานะคะ ตัวเมีย ไหนจะทำหมันไหนจะทำวัคซีนก็ โอ้ยตายเลย ไม่ได้อยากเอ่ย เอามาแล้วพี่ขาว พี่ขาวก็ พี่ขาวก็ไม่รังแกน้องนะคะ พี่ขาวก็รักน้องดีเล่นด้วยกัน เช้าเย็นก็นอนอยู่นู่น นอนอยู่เบาะพี่ขาวนู่น ถ้าน้องมานอนเขาก็เสียสละให้น้องนอนเลยนะคะ พี่ขาว เขาจะไม่ เขา เขาจะไม่นอนต่อเลย เขาจะลุกให้น้องนอน <laughs> ขาวก็เก่งนะครับ ขาวทำหมันละ วัคซีนผมก็ได้ทำครับ ใช่ไหมลูก บัวขาว เดี๋ยวไปดูชาเย็นนะคะดู เดี๋ยวไปดูชาเย็น นี่ นี่ ก็อ้วนจ้ำม่ำนะคะนี่ เดี๋ยวก็ว่าทำหมัน ถ้าไม่ทำก็สงสารสัตว์นะคะ เพราะเขาจะติดสัตว์แล้วเขาจะ โอ้หลายอย่างนะคะ ติดสัตว์นี่ เกิดว่าเขาไม่ได้ทำหมันเนี่ย ถ้าเขาติดสัตว์เนี่ย ตัวผู้มาผสมอ่ะ ไม่ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะ ก็สามารถติดเชื้อโรคได้เหมือนคนนะคะ ซึ่งน่าสงสารมากนะคะ เดี๋ยวไปเคลียร์เด็กๆก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลย เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ